ไอศกรีมตักใน 7-11 และกาแฟโบราณใน เซเว่นอีเลฟเว่น หนึ่ง ไอศกรีมตักใน เซเว่นอีเลฟเว่น รสหวานเย้ายวนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ความนิยมและคลั่งไคล้ในรสชาติของไอศกรีมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทั้งวัยเด็ก วัยผู้ใหญ่ ทุกคนก็ไม่เคยปฏิเสธไอศกรีม จนทำให้มีการพัฒนาไอศกรีม ทั้งในรูปแบบรสชาติ รูปแบบภาชนะที่ใส่ วัตถุที่จะนำมาปรุงแต่งให้ได้ไอศกรีมที่เป็นชื่นชอบของผู้บริโภค นับตั้งแต่ชาเขียว กระเจี๊ยบ มะละกอ ชมพู่ งาดำ เป็นต้น การเปรียบเทียบคู่แข่ง โดยคู่แข่งมีดังนี้ หนึ่ง ไอศกรีมตักที่ขายในตลาด ซึ่งทำให้เราได้เปรียบในการบริการ การจัดร้าน ความนิยมของลูกค้าที่จะเลือกเข้ามาที่สบายมากกว่าที่ร้อนๆ สอง ไอศกรีมตักที่ขี่รถเร่ขาย ซึ่งทำให้เราได้เปรียบด้านความสะอาด และสินค้าของเราอยู่ได้นานกว่าเขา และบางครั้งรถขี่เร็วเกินไป ทำให้ลูกค้าไม่ได้รับประทาน ดังนั้นจึงทำให้ลูกค้ามาซื้อที่มีสินค้าอยู่และไม่กังวลว่าจะซื้อไม่ทัน สาม ไอศกรีมแบบแท่ง ได้เปรียบตรงลูกค้าบางคนไม่ชอบเวลาที่ไอศกรีมละลาย แล้วทำให้เสื้อเลอะและเป็นคราบ จึงทำให้ลูกค้าเปลี่ยนมากินไอศกรีมตักแทน จุดแข็งและจุดอ่อนของผู้ผลิต จุดแข็งคือ มั่นคง และนำความนิยมเข้าสู่ร้าน เซเว่นอีเลฟเว่น และนำรายได้เข้าสู่ร้าน และตอบโจทย์ต่างๆ จึงทำให้ผู้ผลิตมีความมั่นคงสูง ส่วนจุดอ่อนคือ ในสินค้าตัวนี้มีการผลิตเป็นจำนวนมาก เป็นอัตราที่สูงมาก มีการแข่งขันทางตลาดอย่างสูง ซึ่งนำมาสู่การขายของยากมากขึ้น ทำให้รายได้น้อยลง กลุ่มลูกค้าเป้าหมาย เด็กและผู้ใหญ่จะให้ความนิยมกับสินค้าตัวนี้มาก เพราะเป็นอาหารทานเล่นและมีรสชาติที่อร่อย เพราะว่าเด็กและผู้ใหญ่ชอบทานของว่างที่มีรสหวาน ทำให้เวลาที่ได้รับประทานทำให้รู้สึกอารมณ์ดี ใจเย็นมากขึ้น และมีความสุข ดังนั้นเราจึงทำให้สินค้าของเราน่ารับประทาน และที่ขาดไม่ได้คือรสหวาน แค่นี้เราก็มัดใจลูกค้าได้แล้ว การแข่งขันทางตลาด คู่แข่งทางตรง ธุรกิจจะเป็นรูปแบบของไอศกรีมโฮมเมดที่สามารถจัดเลี้ยงนอกสถานที่ได้ และมีกลุ่มลูกค้าเป้าหมายใกล้เคียง ร้านไอศกรีมละมุน ไอศกรีมละมุนเริ่มกิจการเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายไอศกรีมรสชาติไทยโดยแท้ เพราะทางแบรนด์ต้องการที่จะพัฒนารสชาติไอศกรีมแบบไทยๆให้สามารถสู้กับไอศกรีมต่างประเทศได้
การวิเคราะห์การตลาด จากกราฟแสดงให้เห็นถึงการบริโภคไอศกรีมของคนไทยที่มากขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี จากปี พ.ศ. สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบหก มีเปอร์เซ็นต์การเติบโตรวมอยู่ที่ สาม สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยโตขึ้น หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่ง ยูโรมอนิเตอร์ อินเตอร์เนชั่นแนล ได้แบ่งประเภทของไอศกรีมออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือ ไอศกรีมนมที่จะมีไขมันมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณรวม ไอศกรีมที่จะมีไขมันไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณรวม ซึ่งจะเห็นได้ว่าไอศกรีมสองประเภทนี้มีอัตราการบริโภคที่ใกล้เคียงกัน การวิเคราะห์แรงกดดัน หนึ่ง น่าจะเข้ากับตลาดได้ง่าย เพราะร้านสะดวกซื้อก็เป็นที่นิยมอยู่แล้ว จึงเข้าได้ง่าย สอง อำนาจการต่อรองผู้ผลิตจะสูงเพราะร้านมีการขายอย่างมั่งคั่ง สาม ปริมาณการต่อรองของลูกค้าจะมากขึ้น สี่ ยิ่งมีสินค้าทดแทนกันสมบูรณ์เท่าไหร่ โอกาสที่ลูกค้าจะเปลี่ยนใจไปซื้อเจ้าอื่นยิ่งมาก ห้า คู่แข่งในตลาดเดิมมีจำนวนมาก แต่เราได้เปรียบที่สถานบริการของเราทันสมัยกว่า วิเคราะห์สภาพแวดล้อมที่มีผลกระทบต่อธุรกิจ ปัจจัยด้านการเมือง ปัจจัยทางด้านการเมืองส่งผลกระทบเชิงบวกให้กับธุรกิจเนื่องจากเป็นนโยบายของภาครัฐที่ต้องการเร่งพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เอส ในประเทศ ปัจจัยด้านเศรษฐกิจ เนื่องจากคนไทยมองไอศกรีมว่าเป็นของบริโภคที่ฟุ่มเฟือย เป็นเพียงขนมหวานชนิดหนึ่ง ซึ่งหากเกิดภาวะเศรษฐกิจขึ้น จะส่งผลให้ผู้บริโภคลดการบริโภคสินค้าชนิดนี้ จุดแข็ง หนึ่ง การดำเนินธุรกิจแบบรับเฉพาะงานจัดเลี้ยงนอกสถานที่ เป็นการผลิตสินค้าพอดีกับความต้องการ ทำให้สามารถสั่งวัตถุดิบที่หมดอายุง่ายมาพอดีกับความต้องการ หรือไม่ต้องการสต็อกวัตถุดิบต่างๆเป็นจำนวนมาก และไม่มีค่าจัดส่งสินค้าหรือวัตถุดิบทั้งหมดนี้ ช่วยให้กิจการสามารถประหยัดต้นทุนได้เป็นจำนวนมาก สอง มีการผลิตไอศกรีมสดใหม่ทุกครั้งที่ลูกค้าสั่ง จึงได้ไอศกรีมที่สด หอม รสชาติดี หากเก็บไอศกรีมไว้นานจะส่งผลให้กลิ่น เนื้อสัมผัส รสชาติด้อยลงตามระยะเวลาที่จัดเก็บ จุดอ่อน สาม อำนาจการต่อรองกับซัพพลายเออร์ในการซื้อวัตถุดิบบางชนิดถือว่ายังต่ำ เพราะธุรกิจขนาดเล็กจึงไม่สามารถสั่งซื้อวัตถุดิบคราวละมากๆได้ หรือยังไม่มีจำนวนการสั่งซื้อที่แน่นอน ทำให้ซัพพลายเออร์มองการสั่งซื้อจากธุรกิจไอศกรีมโอฮาน่า ไม่สำคัญมากเท่าไหร่ ทางธุรกิจจึงไม่สามารถต่อรองราคากับซัพพลายเออร์ได้ ราคาจึงเป็นไปตามกำหนดจากซัพพลายเออร์ผู้เดียว สี่ มีการดำเนินธุรกิจแบบครอบครัว กล่าวคือ ทุกคนไม่มีการแบ่งหน้าที่อย่างจริงจัง ทุกคนทำงานเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นจึงไม่สามารถส่งผลดีในระยะยาวกับกิจการ รวมไปถึงทุกคนในทีมมีงานประจำทำ จึงไม่สามารถให้เวลากับธุรกิจได้อย่างเต็มที่ โอกาส หนึ่ง มูลค่าตลาดและอัตราการเติบโตของผู้บริโภคไอศกรีมสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในระยะเวลา หก ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะไอศกรีมระดับพรีเมียมมีการเติบโตเฉลี่ยที่สูงกว่าตลาด รวมไปถึงการบริโภคไอศกรีมต่อหัวของคนไทยยังสามารถปรับเพิ่มขึ้นได้อีก สองถึงสาม เท่า เมื่อลองเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน อุปสรรค หนึ่ง ผู้บริโภคความรับรู้ว่าไอศกรีมเป็นเพียงของหวานชนิดหนึ่ง ซึ่งสามารถได้โดยของหวานที่มีอยู่มากมายหลายชนิดในปัจจุบัน สอง การเข้ามาในธุรกิจไอศกรีมในปัจจุบันถือว่าทำได้ง่าย ในแต่ละปีจึงมีสภาพการแข่งขันที่ดุเดือดขึ้น สาม กระแสรักษาสุขภาพที่อาจทำให้การบริโภคของหวานน้อยลง โดยเฉพาะร้านไอศกรีมที่มีแต่ไอศกรีมนมไขมันสูง
เครื่องดื่มน้ำข้าวโพด การวางตำแหน่งสินค้า เป็นแนวทางที่ผลิตภัณฑ์นั้นถูกกำหนดขึ้นมาโดยผู้บริโภคเองตามคุณสมบัติที่เด่นๆ ของตัวผลิตภัณฑ์นั้น เป็นการจัดวางตำแหน่งสินค้าในใจผู้บริโภคที่เกี่ยวข้องกับความสามารถในตัวผลิตภัณฑ์นั้น ในการวางตำแหน่งจะเกี่ยวข้องกับการปลูกฝังจิตใจผู้บริโภคในประโยชน์ที่ผู้รับบริโภคจะได้รับ ทั้งยังทำให้เห็นถึงความแตกต่างจากตาผลิตภัณฑ์นั้นจากคู่แข่ง จุดอ่อนจุดแข็งของธุรกิจเราจะใช้ทฤษฎีสวอตมาช่วยในการวิเคราะห์ โดยทฤษฎีสวอตคือ ชื่อของทฤษฎีหนึ่งทางด้านการตลาดที่ใช้สำหรับวิเคราะห์สภาพโดยทั่วไปขององค์กร ไม่ว่าจะเป็นในด้านจุดแข็งจุดอ่อนสำหรับการวางแผนการดำเนินงานต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพในอนาคต กลุ่มเป้าหมาย กลุ่มลูกค้าหลักของธุรกิจคือ กลุ่มลูกค้าตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีขึ้นไป ที่มีความสนใจและใส่ใจในการรักษาดูแลสุขภาพ และมีระดับรายได้อยู่ในเกณฑ์ปานกลางขึ้นไป โดยไม่จำกัดเพศและระดับการศึกษา วิเคราะห์การแข่งขันทางตลาด ว่าสภาพการแข่งขันในตลาดธุรกิจอาหารนั้น มีการแข่งขันที่สูง และมีคู่แข่งจำนวนมาก ทำให้คอนแลนด์ต้องหากลยุทธ์ทางการขายและการตลาดเพิ่มมากขึ้น เพื่อทำการโปรโมต ออกสื่อ และพยายามเข้าถึงผู้บริโภคให้ได้มากที่สุด
ส่วนผสมทางการตลาด สี่ พี การตลาดแบบ สี่ พี นั้นเป็นแนวคิดทางการตลาดที่ให้ความสำคัญกับมุมมองของผู้ผลิตเป็นหลัก ส่วนผสมการตลาดแบบ สี่ พี นั้นถูกนำไปขยายจนกลายเป็นกลยุทธ์ที่สร้างขึ้น เพื่อทำให้ผู้ผลิตและผู้จำหน่ายจำหน่ายอยู่รอดเป็นหลัก หลักการคิดกลยุทธ์นั้นมีหลักฐานความคิดดังต่อไปนี้ หนึ่ง ด้านสินค้า สินค้าของคอนแลนด์เป็นสินค้าที่เกี่ยวกับสุขภาพเป็นหลัก โดยเน้นที่คุณภาพและคุณค่าทางโภชนาการของสินค้า สอง ด้านราคา การกำหนดราคาขายจะถูกตั้งเพื่อให้ราคาที่จะทำให้สามารถผลิตโดยไม่ขาดทุน สาม ด้านการจัดจำหน่าย ทั้งโรงงานและผู้ขายมองว่าการกระจายสินค้านั้นควรกระจายไปสู่จุดขายให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะทำให้ผู้บริโภคเห็นสินค้า และจะเข้ามาซื้อสินค้านั้น สี่ ด้านการส่งเสริมการขาย การสร้างกลยุทธ์การส่งเสริมสินค้าของคอยแลนด์นั้นจะเน้นการกล่าวบอกว่าให้ผู้บริโภคได้รับรู้ว่าตอนนี้มีสินค้าอยู่ที่ใดบ้างที่วางขายในตลาด แรงกดดันทั้งห้า หนึ่ง การเข้าตลาดยากนิดหน่อยเพราะเป็นสินค้าที่ทำให้ขึ้นใหม่และไม่มีฐานลูกค้า สอง โอกาสที่จะได้กำไรมีทางเป็นไปได้สูงเพราะต้นทุนต่ำ สาม เขาก็สามารถเปรียบเทียบทั้งราคาและคุณภาพของเรากับคู่แข่งได้มากเท่ากัน อำนาจในการต่อรองของผู้ซื้อก็สูง สี่ เป็นสินค้าที่เลียนแบบได้ยากและทำเป็นแบรนด์เดี่ยว และทำด้วยสูตรผสมที่เป็นเอกลักษณ์ ห้า โอกาสในการเติบโตของตลาดอุตสาหกรรม หากตลาดที่เราจะเข้าไปมีแนวโน้มที่จะขยายตัวในอนาคต วิเคราะห์สภาพแวดล้อม สภาวะปัจจุบันประเทศไทยยังมีการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยมั่นคงนัก รวมทั้งการเจริญเติบโต ณ ปัจจุบันยังถือว่าเป็นอัตราที่น้อย ประกอบกับปัจจัยทางการเมืองที่ผันผวน ทำให้นโยบายทางเศรษฐกิจ การเงิน การคลังยังไม่สามารถดำเนินการได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ จุดแข็ง ใช้วัตถุดิบที่ดีและมีคุณภาพ ผลิตภัณฑ์มีคุณค่าทางโภชนาการสูง ช่องทางการขายมีหลากหลาย และสามารถเข้าถึงผู้บริโภคได้ง่าย ต้นทุนการผลิตต่ำ มีความรู้ความชำนาญในการประกอบกิจการ การดูแลและควบคุมภายในไม่ค่อยซับซ้อน มีการคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอยู่เสมอ มีการควบคุมมาตรฐานการผลิตทุกขั้นตอน ราคาสินค้าจับต้องได้ จุดอ่อน ธุรกิจเพิ่งก่อตั้ง ยังไม่มีที่รู้จักมาก มีต้นทุนในการจัดส่งสูง ยังไม่มีหน้าร้านให้ผู้บริโภคได้สินค้า พื้นที่การขายมีจำกัด ผลิตภัณฑ์ไม่มีความหลากหลาย มีเพียงรสชาติเดียว ต้นทุนทางการตลาดและการขายสูง สินค้ายังไม่จำเป็นต้องใช้โฆษณาและประชาสัมพันธ์ค่อนข้างมาก สินค้าเก็บรักษายากและได้ไม่นาน โอกาส ผู้บริโภคหันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้น คาด ผู้สูงอายุขยายตัวมากขึ้น สินค้าเพื่อสุขภาพเป็นที่นิยมมากขึ้น การเพิ่มขึ้นของการใช้สมาร์ทโฟน การเพิ่มขึ้นของการใช้อินเทอร์เน็ต การเติบโตของการตลาดออนไลน์เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นของประชากรอุปสม พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงเร็ว สินค้าไม่ใช่สินค้าจำเป็นต่อการบริโภค คู่แข่งมีจำนวนมาก เศรษฐกิจไม่ขายไม่ขยายตัวเท่าที่ควร การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่ไม่มั่นคง สินค้าทดแทนมีจำนวนมาก เทคโนโลยีในปัจจุบันประกอบอาหารมีราคาที่สูง คณะผู้จัดทำ หนึ่ง นางสาวสุวรี อ่อนสมัย เลขที่หนึ่ง รหัสนักศึกษา ยู ที หกสามห้าหนึ่งหนึ่งแปดสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ สอง นางสาวชลมาศ ฝ่ายอิน เลขที่ห้า รหัสนักศึกษา หกสามห้าหนึ่งหนึ่งแปดสี่หนึ่งห้าหนึ่ง สาม นายธนเรศ ภักดี เลขที่ยี่สิบเจ็ด รหัสนักศึกษา หกสามห้าหนึ่งหนึ่งแปดสี่ห้าศูนย์เก้า สี่ นายชนกชน จันทร์ศรี เลขที่ยี่สิบแปด รหัสนักศึกษา หกสามห้าหนึ่งหนึ่งแปดสี่ห้าสามสาม ห้า นางสาวสรัญดา แก้วมณีชัย เลขที่ยี่สิบเก้า รหัสนักศึกษา ยู ที หกสามห้าหนึ่งหนึ่งแปดสี่หกสองสอง หก นายอนุพงษ์ พันชมพู เลขที่สามสิบเอ็ด รหัสนักศึกษา ยู ที หกสามห้าหนึ่งหนึ่งเก้าสามสี่สามห้า ขอบคุณที่รับชมครับ